สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ doctor chocolate นะครับเป็น cocoa hazelnut spread นะครับขนมหวานฮันเซนัทผสมโกโก้นะครับก็ตัวนี้ครับ made in ตุรกีนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่า packaging ล้วนๆเลยจ้าเห็นไหมครับว่าเฮ้ยเนี่ยมันเหมือนหลอดยาแล้วก็ฉีดนะครับไอ้โกโก้มาเฮ้ย เฮ้ยชอบความครีเอทีฟอะของต่างประเทศนะครับก็แบบว่าไม่เคยเจอสินค้าไทยแพ็กเกจเงี้ยเฮ้ยพอไปดูตุ๊บอ๋ออยู่มาจากตุรกีไม่น่าละวิธีการคิดก็จะแปลกของเราแปลกกว่ากันนะครับของเราเนี่ยอะไรนะมันจะเป็นอะไรนั่นน่ะ ที่มันเป็นหลอดครับมันก็รีดออกมาใช่ไหม ซึ่งไอ้เป็นหลอดรีดออกมาเงี้ยเพี้ยนแบบโคตรโคตรเบื่อนะว่าต้องเสียเวลารีดไอ้นี่ไม่ต้องเสียเวลารีดนะครับเนี่ยเราแค่เสียเวลากดแค่นั้นเองครับไม่แกะแล้วกดเนี่ยโอเคครับก่อนกินมันส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้เขียนว่าเป็นน้ำตาลนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฮันเซนัท สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โกโก้ไขมันน้อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนมผงขาดมันเนย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถั่วลิสง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้โกโก้มาอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรอก็นึกว่าด็อกเตอร์โกโก้แต่ได้โกโก้มา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ได้ฮันเซนัทมาเท่าไหร่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันน่าจะเรียกว่าด็อกเตอร์ฮันเซนัทมากกว่านะครับฮันเซนัทได้มา สิบเจ็ด แต่โกโก้ได้มา เจ็ด ไม่ใช่ด็อกเตอร์โกโก้แล้วแหละมันน่าจะเรียกว่าด็อกเตอร์ฮันเซนัทนะครับเพราะว่าฮันเซนัทมากกว่าโกโก้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับคราวนี้ก่อนมาแกะมากินเลยจ้าแกะแกะมานี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่จ้าหลอดอย่างนี้ ชอบมากนะครับคือแบบว่าทำให้การกินของพวกนี้เราง่ายขึ้นน่ะนะครับ นี่แล้วก็เทลงไปเฮ้ยจ้าฉีดยาเข้าไปเลยฉีดยาเข้าไปเลยนี่โอ้โหนี่ลงมาอย่างสวยงามจ้าตึ๊ดตึ๊ดนี่เรียงเป็นรูปก็ได้ด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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  รู้สึกนะครับพูดตรงเลยนะ มันให้ไม่เยอะนะไอเนี่ยให้ไม่เยอะคือแบบบีบลงมานิดเดียวจะหมดอันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนให้ไม่เยอะนะแพคเกจจิ้งสวยก็จริงนะครับทำให้กินง่ายก็จริงแต่ไม่ได้ให้เยอะเลยนะจ๊ะนี่แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วจ้ามาครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนให้ดูนะนี่ก็สีแค่บานนี้จ้ะอันนี้ดมกลิ่น เฮ้ยกลิ่นหอมโกโก้และฮันเซนัทครับคือมันเป็นแบบ ฮันเซนัทนำอ่ะแล้วมีกลิ่นโกโก้ตามถ้าเกิดใครกินช็อกโกแลตของยุโรปนะที่มันมีการผสมฮันเซนัทน่ะเฮ้ยกลิ่นประมาณขนาดนี้นะค่อนข้างทำกลิ่นเนี่ยค่อนข้างดีนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติดีก่อนนะจ๊ะ อืม อืม ทำดี ดีนะ ทีนี้ตัวเนี้ย นึกถึงไอ้กระปุกอะ ที่มันเป็นยาพาเซนัท ของประเทศอะไรวะจำไม่ได้อะแต่รสชาติคล้ายกันอย่างนั้นเลย เดี๋ยวแบงค์ที่ก่อน ยี่ห้ออะไรอ่ะมันเป็นกระปุกอะวางอยู่ที่ท็อปอะ รสชาติใกล้เคียงกันมากนะครับกับตัวนั้นน่ะแต่ความที่มันต่างคือว่าเฮ้ย ตัวนี้ครับมันจะมีความเข้มข้นของโกโก้เยอะกว่ากันนิดนึงนะครับแล้วก็มีรสหวานน้อยกว่านะครับแค่นั้นแหละก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกับตัวนี้คือว่า ใครชอบกินโกโก้ฮันเซนัทอ่ะคุณมากินตัวนี้ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินฮันเซนัทนะพวกคุณอย่ามากินตัวนี้แต่ว่าเฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะคือเหมือนกับทำแบบอะไรที่เราซื้อฮันเซนัทมาเป็นแยมแล้วก็ทา ทาแต่วันนี้ไม่ได้ทาครับไม่ได้ใช้วิธีการกดหลอดดังนั้นพูดตรงๆนะครับ ซื้อแบบทานะครับ จริงๆพูดเพราะอะไรบีบไปนิดเดียวอ่ะเฮ้ยอยู่ปลาไปครึ่งหลอดแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน ปุ๊บไปเรานึกว่าเยอะนะครับบีบไปแบบดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาความคุ้มค่าของค่าเงินนะแล้วรสชาติที่ใกล้เคียงอ่ะซื้อเป็นแบบแยมนะครับซื้อแบบแยมแล้วก็ทานะแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าทำใช้ได้นะเพราะว่า ถ้าเกิดเทียบกับแบบไอ้มันแยมขวดไอ้ตัวเนี้ยให้ความเข้มข้นมากกว่ากันนิดหนึ่งแล้วก็ความหวานน้อยกว่ากันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เนื้อเนื้อสัมผัสอ่ะของนั้นก็ทำเดียวกันนิดหนึ่งนะครับคือว่าเฮ้ย เนื้อของเขานิดเดียวอ่ะกว่าที่มันขวดแยมแค่นั้นแหละแต่ว่าเฮ้ย เสียดายให้น้อยไปหน่อยให้น้อยไปหน่อยนะครับอย่าเรียกว่าด็อกเตอร์ช็อกโกแลตเลยน่าจะเรียกว่าด็อกเตอร์ฮันเซนัทนะครับเพราะเขาใส่ฮันเซนัทมากกว่าช็อกโกแลตนะครับโอเคครับก็จบกันไปนะครับกับการรีวิวกับด็อกเตอร์ ช็อกโกแลตหรือด็อกเตอร์ฮันเซนัทดีอ่ะเขาเขียนว่าด็อกเตอร์ช็อกโกแลตก็ด็อกเตอร์ช็อกโกแลตให้เขาไปแล้วกันนะครับโอเคครับถ้าคุณจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นคนดีนะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ